สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คาเซยะเซ็นเตอร์นะคะ กับการแข่งขัน N B A Finals เกม สาม Miami Heat เปิดบ้านรับการมาเยือน Denver Nuggets ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง True Vision แล้วก็ N B A มาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้พวกเราเนี่ยมีโอกาสค่ะ มาอยู่ที่ N B A Finals ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะคะ ได้มาถ่ายทอดบรรยากาศสุดแสนจะพิเศษ Exclusive แบบนี้ให้แฟนๆบาสชาวไทยเนี่ยได้รับชมกันค่ะ True Vision เนี่ยเน้นย้ำเลยนะคะ ว่าต้องการมอบประสบการณ์สุดพิเศษนี้ให้กับแฟนบาสชาวไทยทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับ
และเราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอนะคะ จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
การแข่งขันนัดชิง เอ็น บี เอ Finals วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Miami Heat ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาเข้าชิงกับ แอล เอ Lakers เนี่ย ในตอนนั้นแข่งอยู่ใน bubble นะครับ ไม่ใช่สนามแห่งนี้
อ่า
วันนี้เนี่ยจึงอย่าแปลกใจเลยว่าทำไมคารารีถึงบอกว่าแฟนๆในสนามยังไงก็ต้องคึกคักแน่นอน ทุกคนเนี่ยรอมานานจริงๆนะครับและในส่วนของสถานะนักกีฬาในการลงสนามวันนี้นะครับไทเลอร์ฮีโร่ยังไม่พร้อม
ค่ะ อืม
แต่เชื่อเหลือเกินว่าตัวของเขาเนี่ยใกล้สุดๆแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง มันก็เลยทำให้ไทเลอร์ฮีโร่ยังคงมีเวลารออีกสักเกมหนึ่งทำให้สภาพร่างกายทุกอย่างในการเล่นเนี่ยกลับมาปุ๊บพร้อมทันที ไม่ทำให้ความลงตัวของ Miami Heat เนี่ยต้องสะดุดลง แต่ในส่วนของเดนเวอร์ Nuggets เนี่ยทุกคนพร้อมมากๆเลยนะครับ ตัวจริงทุกคนอยู่กันครบ และก็เต็มไปด้วยความคึกอยากจะเอาคืนสักทีครับ โอ้โหรอมาหลายวันแล้ว วันนี้มาอยู่ในบ้านของ Miami Heat จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอชมกัน
และที่สำคัญค่ะวันนี้พิเศษมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ก่อนการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวตุ๊กจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยค่ะ และที่ทุกๆเก้าอี้นะคะ ของแฟน ๆ ทุกคนเลยค่ะ จะมีนี่ค่ะเพื่อนๆ
อือฮึ
Miami Heat Rally Town นะคะ เอาไว้โบกสะบัดเชียร์แสดงความสะใจในการเชียร์วันนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เกม สาม ในบ้านของพวกเขาค่ะ และที่ผ้าขนหนูนี้นะคะ ก็จะมีเขียนว่า culture ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นการ represent เหมือนก็เป็น Heat culture นี่แหละค่ะ ที่ไม่ยอมแพ้ใครเด็ดขาดค่ะ และหลังจากนี้ค่ะ เราทั้งคู่เนี่ยจะไปเตรียมตัวเข้าสู่เกมกันนะคะ แล้วหลังจากจบเกมเนี่ยเจอกันค่ะ คุยหลังเกมสรุปให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ ก่อนเกมก็มีการเช็คห่วงกันหน่อยเช็คระบบไฟหลังแป้นนะครับว่าเป็นยังไงบรรดาสื่อก็เข้ามาเหมือนคล้ายๆกับพวกเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เดินไปเห็นไหมฮะ
แล้วก็นี่นะคะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็มีการแบบว่าเปลี่ยนเป็นกราฟิก N B A Finals เรียบร้อยนะคะ
ถูกต้องครับ ไปครับ
โอ้โห เนี่ยค่ะ และอย่างที่บอกเพื่อนๆไว้ทุกๆเก้าอี้เลยนะคะ จะเห็นถึงความแบบสีขาวค่ะ เป็นผ้าขนหนูเนี่ยแหละค่ะ ที่วางไว้ให้ในทุกๆเก้าอี้ที่เข้ามาในวันนี้เลยค่ะ ในสนามคาเซย่าเซ็นเตอร์
ตรงนี้คือโต๊ะเทคนิคนะครับ โต๊ะสื่อ
อืม
นี่ครับ ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับทาง Miami Heat ยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมนั่นคือใช้เควินเลิฟแทนเคเลบมาตินเป็นตัวจริง เหมือนในเกมที่ผ่านมาที่พวกเขาบุกไปเอาชนะเดนเวอร์ Nuggets ในบ้าน ในขณะที่เดนเวอร์ Nuggets เนี่ยยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับพอเริ่มเกมมาเราเห็นสัญญาณที่ดีของทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีมากๆเพียงแต่ว่าเดนเวอร์ Nuggets เนี่ยมีเกมที่ดีกว่าจากจามาล muarray และก็นิโคลา jokic ที่วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยดูโฟกัสและก็ตั้งใจเล่นให้กับทางทีมเดนเวอร์ Nuggets เหลือเกินเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยจามาล muarray กดคนเดียวถึง ยี่สิบ แต้มเลยนะครับมันก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเป็นเดนเวอร์ Nuggets ที่นำไปก่อน ห้า แต้มเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของเดนเวอร์ Nuggets ยังคงดีอย่างต่อเนื่องพวกเขาได้การเล่นที่ร้อนแรงของนิโคลา jokic ยิง field goal ไม่พลาดเลยนะครับในช่วงต้น quarter ที่ สาม ยิง ห้า ลง ห้า กดคนเดียวถึง สิบสอง แต้มเจอนิโคลา jokic เจอจามาล muarray ยังไม่พอนะครับพวกเขายังได้ rookie ทีเด็ดอย่างคริสเตียนบราวน์ที่มีผลงานก้าวขึ้นมานะครับหลังจากที่มีการสัมภาษณ์กับแอดมินตูนไม่ว่าจะเป็นการยิงการลุยนะครับเจอกับจิมมี่บัตเลอร์ก็ยังไม่กลัวมีการทับขึ้นไปทำแต้มเรียกว่าบางช่วงเนี่ยทำให้เดนเวอร์ Nuggets นำห่างถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มพอเข้าสู่ quarter ที่สุดท้ายเนี่ยทาง miami heat พยายามยังไงก็ตามไม่ทันจริงๆนะครับในท้ายที่สุดเดนเวอร์ Nuggets เนี่ยก็สามารถบุกมาเอาชนะ miami heat เอาความได้เปรียบในบ้านของตัวเองคืนมานะครับ หนึ่งร้อยเก้าต่อ เก้าสิบสี่ ขึ้นนำซีรีส์เป็น สองต่อหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ miami heat ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่พวกเขาบุกไปเอาชนะเดนเวอร์ Nuggets ในบ้านมาได้ทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็มุ่งมั่นและก็ต้องการต่อสู้เอาชนะในบ้านต่อหน้าแฟนๆของตัวเองซึ่งการแข่งขันในวันนี้อย่างที่บอกในช่วงต้นรายการนะครับว่าเป็นการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรกของพวกเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันใน bubble ไม่ได้อยู่ในสนามแห่งนี้จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเริ่มเกมมาพยายามเดินเครื่องทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแม้ว่าในภาพรวมทั้งหมดในเกมวันนี้จิมมี่บัตเลอร์จะยังไม่กลายร่างเป็นเพลย์ออฟบัตเลอร์ก็ตามแต่เขาก็ยังมีเกมที่ดีที่สุดของซีรีส์นี้นะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ทำไปถึง ยี่สิบแปด แต้มนะครับก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของทีม miami heat ที่สามารถทำแต้มรวมได้ทั้งหมดอย่างน้อยนะครับห้าร้อย แต้ม หนึ่งร้อย rebound แล้วก็ หนึ่งร้อย แอสซิสต์อีก สอง คนไม่ต้องสืบเลยครับนั่นคือเดเวนเวดกับเลบรอนเจมส์แบมมาเดบโยยังคงมีเกมที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่ควรแต่เขาก็ยังทำไปถึง ยี่สิบสอง แต้มกับ สิบเจ็ด rebound พยายามต่อสู้พยายาม rebound แข่งกับนิโคลา jokic อย่างเต็มที่แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ไหวจริงๆเพราะว่านิโคลา jokic วันนี้เนี่ยร้อนแรงเกินจริงมากๆแล้วก็เต็มไปด้วยความครบเครื่องปัญหาของพวกเขาก็คือเกฟวินเซนต์นะครับที่จริงๆแล้วเขาคือนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเป็นอันดับสองของทีมนั่นคือ ยี่สิบเอ็ด แต้มต่อเกมในนัดชิง เอ็น บี เอ Finals เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่เกฟวินเซนต์เนี่ยแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่ปรากฏว่าในเกมวันนี้ตัวของเขาเจอปัญหาการฟาวล์นะครับอยู่ผิดที่ผิดเวลาตลอดอยู่ดีก็เสียฟาวล์อีกแล้ววันนี้พยายามยิงไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งลงไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้แต้มของตัวเขาเนี่ยหายไปเยอะมากๆเลยนะครับเป็นปัญหาของ Miami Heat อย่างแท้จริงเกฟวินเซนต์ยิง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนเดียวยังไม่พอนะครับวันนี้เควินเลิฟเองก็ไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรทั้งทีมเนี่ยพยายามเข็นเขาเอาลงมานะครับช่วยต่อสู้ช่วยเล่นเกมรับในภาพรวมพยายามต่อสู้กับแอรอนกอร์ดอนปะทะกับนิโคลา jokic เควินเลิฟทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วจริงๆแต่ก็ไม่ไหว ในส่วนของทัพสำรองแม้ว่าจะได้เคเลบมาตินอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ตัวของเคเลบมาตินเนี่ยจะต้องแรงกว่านี้นะครับวันนี้เขามี สิบ แต้มเป็นนักกีฬาคนที่ สาม ของทีมที่สามารถทำอย่างน้อย สิบ แต้มได้ คนที่เหลือไม่สามารถทำถึง สิบ แต้มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคายราวรี่หรือว่าจะเป็นดันแคนโรบินสันทำคนละ เก้า แต้มคายราวรี่เนี่ยพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แต่ดันแคนโรบินสันเนี่ยเพิ่งมายิง สาม คะแนนได้ในช่วง quarter ที่สี่นะครับพอลูกแรกลงไปปุ๊บเนี่ยหายยาวเลยมายิงได้ในช่วง quarter ที่สี่ก็สายเกินไป มันก็เลยทำให้นักกีฬาคนที่เหลือในทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับแบม อเดบาโยกับจิมมี่บัตเลอร์ได้อย่างที่ควรนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบาสทุกคนเนี่ยเห็นกันชัดเจนนะครับนั่นคือการ rebound วันนี้ miami heat เนี่ยเป็นรองการ rebound ของเดนเวอร์ nuggets แบบสุดกู่มากๆเลยนั่นคือ ห้าสิบห้า ต่อ ยี่สิบแปด ครั้งเบ็ดเสร็จจุดต่างกันตรงนี้นี่คือ ยี่สิบห้า rebound เลยนะครับ ยี่สิบห้า rebound เนี่ยถือว่าเป็นการห่างที่มากเกินไปครับแบบนี้พวกเขาไม่สามารถที่จะครองบอลแล้วก็สร้างจังหวะการเล่นเกมบุกบางครั้งก็โดน rebound เกมบุกนะครับแล้วก็โดนซ้ำดาบสองเป็นปัญหาของ miami heat ตั้งแต่เปิดเกมมาเลย พอช่วง quarter ที่ สาม โดนนำห่างถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มเนี่ยนะครับไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันในท้ายที่สุดก็แพ้ไป มีการเปลี่ยนเอายูโดนิสแฮสเลมลงมาทำการแข่งขันในสนามนะครับนี่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัว ตัวของเขาทำสถิตินะครับกลายเป็นนักกีฬาที่มีอายุมากที่สุด แล้วลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ Finals ด้วยวัย สี่สิบสอง ปีกับ สามร้อยหกสิบสาม วันนะครับทำลายสถิติของคารีมอับดุลจาบาที่ทำเอาไว้ สี่สิบสอง ปีกับ ห้าสิบแปด วันเป็นที่เรียบร้อย หลังจากจบเกมการแข่งขันเอริกสโปรสตาหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าวันนี้ลูกทีมของพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้เพราะว่าความทุ่มเทความตั้งใจความหนักหน่วงในการเล่นลูก ห้าสิบ ห้าสิบ จังหวะที่ลูกบาสหลุดไปเนี่ยกลายเป็นเดนเวอร์ nuggets เนี่ยทำได้ดีกว่า miami heat หมดเลย ดังนั้นในจุดนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องรีบแก้ไขนะครับสำหรับเกมถัดไปหันไปดูในส่วนของเดนเวอร์ nuggets กันต่อนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่มีการซ้อมมีการศึกษาเทปคู่แข่งไมค์มาโลนหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยได้มีการเอา สิบเจ็ด play นะครับที่เป็นปัญหาจากในเกมที่ผ่านมา สิบเจ็ด play ที่ว่าเนี่ยถือว่าเป็น play ที่พวกเขาเสียแต้มรวมทั้งหมดถึง สี่สิบสอง แต้มและในท้ายที่สุดก็แพ้ไป ตอนนี้เนี่ยติวเข้มมากๆเลยนะครับไมค์มาโลนเนี่ยเน้นเหลือเกิน และพอเข้าสู่เกมเนี่ยนะครับสิ่งที่ไมค์มาโลนเน้นออกมาเนี่ยก็ทำให้พวกเราได้เห็นว่าความตั้งใจความทุ่มเทความเน้นต่างๆของเดนเวอร์ nuggets เนี่ยสูงส่งขนาดไหนนำโดยนิโคลา jokic เอ็ม วี พี สอง สมัยของพวกเขาเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการทำแต้มนะครับการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนการ rebound ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยก็บอกนะครับว่า miami heat เนี่ยพยายามจะให้นิโคลา jokic เนี่ยเป็นคนทำแต้มมากกว่าคนจ่ายบอลเพราะจะทำให้เกมของเดนเวอร์ nuggets เนี่ยไหลลื่นถ้าเกิดนิโคลา jokic สามารถ assist ได้เยอะๆวันนี้นิโคลา jokic บอกไม่เป็นไรครับไม่ต้องคิดอะไรมาก วันนี้เขาจัดให้แบบทุกอย่างเลยไม่ต้องคิดเยอะทั้งทำแต้มทั้ง rebound เบ็ดเสร็จนะครับในเกมวันนี้ทำไปถึง สามสิบสอง แต้ม ยี่สิบเอ็ด rebound กับ สิบ assist กลายเป็น triple double ระดับ สามสิบ แต้ม ยี่สิบ rebound ครั้งที่ สาม ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเองมากที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน มากไปกว่านั้นนี่ถือว่าเป็นการทำ triple double ระดับ สามสิบ แต้ม ยี่สิบ rebound ครั้งแรกใน เอ็น บี เอ Finals เลยนะครับนี่เป็นการทำ triple double ครั้งที่ สิบ ในเพลย์ออฟของตัวเขามากที่สุด และยังคงนับต่อไป เจอแค่นิโคลา jokic คนเดียวยังไม่พอนะครับ miami heat เนี่ยยังมาเจอความร้อนแรงของจามาล muarray คู่หูของนิโคลา jokic อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามนะครับโดยเฉพาะการยิงวงนอก สาม คะแนนวันนี้นี่ก็ร รัวๆมาเป็นชุดเช่นเดียวกัน เราเห็นความตั้งใจในการพยายามเล่นเกมรับต่างๆ ตลอดทั้งเกมเลยนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของจามาล muarray เนี่ยก็ทำไปถึง สามสิบสี่ แต้ม สิบ rebound กับ สิบ แอสซิสต์เป็น triple double เช่นเดียวกันทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์นะครับในฐานะผู้เล่นตำแหน่งการ์ดและสามารถทำ triple double ระดับ สามสิบ แต้มได้ อีก สอง คนก็คือเจอร์รี่เวสต์นะครับแล้วก็สเตฟเฟนเคอรีตอนนี้จามาล muarray เนี่ยขึ้นมาอยู่ในทำเนียบนักกีฬาที่สุดยอดเหลือเกินในตำแหน่งการ์ดแบบนี้ได้ ที่น่าประทับใจเพิ่มเติมนะครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน ที่ตัวของจามาล muarray เนี่ยสามารถทำแอสซิสต์ระดับอย่างน้อย สิบ ครั้งได้ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับสำหรับนักกีฬาที่เปิดตัว เอ็น บี เอ Finals สาม เกมแรกในชีวิต และสามารถทำแอสซิสต์ระดับอย่างน้อย สิบ ครั้งได้ สาม เกมติดต่อกันแบบนี้ ความสุดยอดของทั้งคู่ในเกมวันนี้นะครับทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูคู่แรกใน เอ็น บี เอ Finals ที่สามารถทำ Triple Double ระดับ สามสิบ แต้มได้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มากไปกว่านั้นเขากลายเป็นคู่หูคู่แรกในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถทำ Triple Double ระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติ Playoff หรือว่า เอ็น บี เอ Finals พร้อมๆ กันในเกมเดียวแบบนี้ นี่คือความแตกต่างของเกมการแข่งขันในวันนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เฉพาะจามาล muarray กับนิโคลา jokic สองคนเนี่ยทำแต้มรวมกันทำ rebound รวมกันทำแอสซิสต์รวมกัน มากกว่าผู้เล่นตัวจริงของ Miami Heat ทั้ง ห้า คนรวมกันทั้งเกมเลยนะครับ พอมีผลงานเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนอื่นๆในทีมก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแอรอนกอร์ดอนที่วันนี้เนี่ยก็พยายามใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายใช้ความได้เปรียบของรูปร่างตัวเองเนี่ยโจมตีวงในช่วย rebound เป็น double double แม้ว่า เอ็ม พี เจ หรือว่าจะเป็น เค ซี พี ผลงานการยิงจะไม่ร้อนแรงก็ไม่เป็นไรนะครับทัพสำรองของพวกเขาก้าวขึ้นมาเสริมทีมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปัจจัย X ที่เป็น rookie อย่างคริสเตียนบราวน์วันนี้เนี่ยช่วยงานทีมได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับกดคนเดียวถึง สิบห้า แต้มไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างเต็มไปด้วยความมั่นใจ ก็เลยทำให้โค้ชอย่างไมค์มาโลนเนี่ยให้เขาเล่นยาวๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยมีความไว้วางใจอย่างเห็นได้ชัดเลย แม้ว่าตัวของบรูซบราวน์แล้วก็เจฟกรีนเนี่ยจะลงมาช่วยงานได้นิดๆหน่อยๆก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้เล่นสองสตาร์ตัวหลักของทีมก็สุดยอด มีปัจจัย X อย่างคริสเตียนบราวน์ก้าวขึ้นมาอีก หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยนะครับไมค์มาโลนหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยออกมาชื่นชมลูกทีมแบบ happy มากๆเลย บอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของพวกเขาในซีรีส์เลย เป็นเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในซีรีส์เท่าที่เล่นมา มีความทุ่มเท มีความตั้งใจ มีวินัยในการเล่นทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จมากๆเลย พร้อมกับบอกด้วยว่าผลงานการเล่นที่สุดยอดของนิโคลา jokic กับจามาล muarray ในเกมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของพวกเขาตั้งแต่ที่เล่นร่วมกันมาถึง เจ็ด ปี ปิดท้ายกับนิโคลา jokic นะครับที่ออกมาบอกเลยว่าวันนี้เขา happy กับชัยชนะเหลือเกินไม่ได้สนใจกับสถิติส่วนตัวของตัวเองเลย ขอแค่เพียงชนะนะครับเพราะว่าในเกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ในบ้าน ในเกมวันนี้ไม่ต้องการที่จะตกเป็นฝ่ายตาม สองต่อ หนึ่ง และก็อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่าหลังจากที่ซีรีส์เสมอกันอยู่ หนึ่งต่อ หนึ่ง แบบนี้ใน เอ็น บี เอ Finals ทีมไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นนำได้ก่อนเป็น สองต่อ หนึ่ง มีโอกาสที่จะชนะ เอ็น บี เอ Finals สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตอนนี้โอกาสของ Denver Nuggets เนี่ยสูงจริงๆ ดังนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ เกม สี่ เช้าวันเสาร์ เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาของบ้านเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Miami Heat จะสามารถตีเสมอได้หรือเปล่า หรือจะโดน Denver Nuggets ขึ้นนำเป็น สามต่อ หนึ่ง วันนี้พวกเรา สอง คนเนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ รายงานสดๆกันที่คาเซย่าเซ็นเตอร์วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ